ก็ไม่แปลกที่เฟรมจะ boost ราคาเฟรมขึ้นเพราะว่าเฟรมไม่มีเวลาทำอาจารย์ มันมีกับดักตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะประมาณนั้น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 คร่าวๆคร่าวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเปิดไม่ทันเปิดให้หน่อยเปิดหน่อยสกิปเปอร์เปิดให้หน่อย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 ขอบคุณ ครับ โอ้ my god สกิปเปอร์เยี่ยมเลย
Bye, have a great time.
วูสกิปเปอร์ช่วยชีวิตเฟรมไว้ เออไม่ไม่แบบถ้าถ้าจะเอาเงินเดือนสามหมื่นนะทำปกได้ทำอะไรได้ปกสวยด้วยไม่ใช่ทำปกทำอะไรต้องปกสวยด้วย ถามจริง <laughs> สกิปเปอร์สกิปเปอร์บางพี่อ่ะ อุ้ยเกือบแล้ว สวย เฮ้ยถึงกำแพงอยู่นะเนี่ย ชิบหายละ อุ้ยสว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 ยโอ้ my god ว้าวว้าวคนทำใจเราเลยประกันอวกาศสองสวยๆที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยแม่งกำลังจะหายไป <laughs> มันกำลังจะหายไปก็ ก็แสดงความเสียใจล่วงหน้ากันเลยครับเออส่วนผมก็มาดูด่านเก่าให้ทุกคนพอดีแหละสวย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  ว้าย
队友被抓住。
สวย โอ้ย
队友被绑上火箭。
โอเคได้อยู่ได้อยู่อยู่ โอ้ยยังมันกิ้งกลับมาตีด้วยกูเหลือเชื่อ
队友被救下。
กูเหลือเชื่อ
队友被绑上火。
โอ้ไอ้เหี้ยถ้ากูช่วยมึงแล้วมึงจะหนีออกจากแมวไหมเมื่อกี้กูช่วยมึงมึงยังแบบวิ่งใส่แมวอยู่เลยลบไปพระเอกมาเออ เออไป มึงก็ช่วยเซ มึงก็ช่วยเซ กู มึงหายตัวมึงไม่ช่วยเรา เฮ้ย มึงทำอะไรกันอยู่ สวย
敌方老鼠
ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งเออสวย โอเคสวยเออมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ย
敌方敌方骑男，
มันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ย โอ้ยกว่าจะเล่นได้
敌方老鼠被救下。
สวย สวยสวยเอ้ยเกินโหเราก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปนะครับเออนะ เป็น skin ที่เสียเพชรเยอะมาก แม่งเสียเพชรโคตรเยอะ โห สวยสวย <laughs> น้ำยาของพระเจ้าเป็นของข้าเยี่ยมเลยเกินเกินไป
A mouse is on site.
อาจารย์เกินไปพระเจ้าเกินไป โอ้โหพระเจ้าแม่งมอบพลังโคตรดีตาแดงหายตัวอาเชื่อจะมีหนูตัวไหนโชคดีขนาดนี้ถามจริง
The mice have picked up some toys.
เฮ้ย เฮ้ยเกิน เกินน็อกสองอะทุกคนไพเรตแม่งโดนเชือกตาย เออ
A mouse has been rescued.
เกินเกินไป ขอบคุณบอมที่เจ็ดสิบห้าดาวครับ เออพระเจ้ามอบชาร์จโจมตีมาให้โอ้ my god ว้าวกลับบ้านไววันนี้เพราะว่า มาทำธุระพอดี
A mouse has been caught.
เออเจอกระทิงกระทิงส้มกระทิงส้ม มันเคยเป็นเทคนิคที่โกงมากๆนะสมัยก่อนกระทิงส้ม อ่าตอน ตอนนี้โดน nerf แล้วแต่ก็ ยังแต่ก็ดีอยู่นะ
A mouse has been tied to a rocket.
ครับ เก็บเก็บไว้ใช้นะสำหรับใครที่เล่นทอมคาวบอยเก็บเทคนิคนี้ไปใช้ด้วยครับกระทิงซ่อมดีมาก ยิงทิ้งก่อนเพราะว่าอันนี้เราเราควรยิงทิ้งก่อน ไอพีระวังพี ไอ้เจ้ากูยิงทิ้งไม่ได้ยิงใส่มึงขอโทษพีกูขอโทษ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  อ้ายเศษแก้วโอ้โห ไอ้เจ้าเศษแก้ว โทษทีโทษทีระวังกระทิงกระทิงกระทิงไอ้มันทำประตูนรกไม่ได้เอ้ยมันทำได้ถ้ามันทำชั้นบนสุดอะ มึงทำอะไรเนี่ยมึงยืนนี่ทำไมเนี่ยเออ มึงมึงมึงจะขึ้นไปทันไหมเอามึงจะขึ้นไปทันไหมเอา เอาเอา เอา แล้วมึงเล็งไงของมึงไอ้เหี้ยมึงยังไม่ได้เล็งด้วยซ้ำอาร์ตโอ้ my god กูเหลือเชื่อ อะไรเนี่ยประตูเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วทำดิอ่ะ ได้ปะไอ้เหี้ยมันเบี้ยวไปไหมเนี่ยลงไปมึงจะเสกโลกอะไรเยอะแยะ มันเบี้ยวอาร์ตมันเบี้ยวไม่ได้หรอกช่างแม่งเถอะทิ้งไว้งั้นแหละเออไม่ต้องทำหรอก อะไรของมึงเนี่ยเพื่อเพื่อ เพื่อ ว้าว หนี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 มึงจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวแมวอยู่ข้างมึงอาร์ต เออนั่นแหละตามนั้นคลิปยาวเพราะว่าเขาไม่ตัดด้วยครับเออ <laughs> คือเขาเขาเอามาทั้งดุนเลยเอามาต่อกันอย่างเดียวไม่ตัด โอเคสวย เฮ้ยอาร์ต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 ไออาร์ต กูเหลือเชื่อ กูเหลือเชื่อ กูเหลือเชื่ออะไรเนี่ย เอ้ยแกเสียเกาะเสียเกาะเลยเฮ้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 ยมันมันดึงตะขอตอนไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดใครเต็มไปหมดไอ้เจ้ากูตายเพราะระเบิดเล็กอะระเบิดเล็กใครวะไอ้เจ้าแต่ระเบิดใหญ่นะช่วยกูนะแต่ระเบิดเล็กกับกูตาย
A mouse has been caught.
เดี๋ยวฟัก เดี๋ยวฟัก เอ อเป็นไงเป็นไงเป็นไงหล่อซ้อนหล่อซ้อนเต็มที่
A mouse has been caught.
พอชอเออหล่อซ้อนเต็มที่แผนกซ้อน อ้า หล่อซ้อนเต็มที่ไงแผนกซ้อน
A mouse has been caught.
เออหล่อซ้อนเต็มที่แผนกซ้อนไปเลย
Mouse has been pushed through.
ไอ้ได้วะได้วะ สวย สวย เฮ้ย
A mouse has been caught.
ชิบหายละ ปึ๊บเออ เฮ้ยมัดไม่ได้เอ้ยแต่โดนส ตาร์ทชิบหายละอุ้ยโดนหมดเลย
A mouse has been
ตายให้ตายให้ไม่นะคุณบูม ว้าว
A mouse has been tied to a rock.
เท่านั้นแหละ แม่งไม่ช่วยเพื่อนไง <laughs> ตาไหนทำได้เพื่อนไม่รอดตาไหนตาไหนรอดเพื่อนทำไม่ได้ เออมันวิ่งหนียากวิ่งหนียากทอมคาวบอย skill ใหม่เล่นยากอยู่ครับไปอาร์ตรอบเดียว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 วิ่งรอบเดียว เอ้ยเอาว่าเอาว่าได้ลุ้นว่ะเร็วๆ
A mouse.
ยิงยิงสองรอบเออเออหนีดิอาร์ตยืนบื้ออะไรอยู่เรา ไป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  ไออาร์ตกูบอกให้รับเพื่อนไม่ใช่ช่วยแมวมึงบ้าปะเนี่ยโอ้ โห
A mouse has been caught.
โอ้โหเยี่ยม ไอ้ภูมิไปไหนแล้วเนี่ย แมวขึ้นสวรรค์แมวขึ้นสวรรค์แมวขึ้นสวรรค์ยังยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น แต่กำลังจะขึ้นแล้วล่ะ หรือขึ้นไปแล้ววะ ไอ้แมวมันกินยาข้างหูอ่ะ โอ้โหมันอยู่ตรงนี้เอามันอยู่ <laughs> ไอ้เสียงกินยาคืออยู่ข้างหูเลยให้ตายเถอะ แมวหายตัวแมวหายตัวทุกคนแมวหายตัว อุ้ย เฟรมว่าแมวแม่งดักรอแล้วล่ะไอ้ที่มันรอมันรอกับดักอันนี้แล้วล่ะ เฮ้ยเกินเกินโอ้ my god เบียว้าวว้าวไม่ไม่น่าชมเลยเฮ้ยแมวขึ้นสวรรค์แล้วก็ว้ามาห้องนี้แน่เลยรู้สึกได้นั่นไงนั่นไงนั่นไง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ยายมันมีกับดักชั้นสองด้วยโอ้โห โอ้กูกันกับดักได้ชั้นเดียวไงประเด็นน่ะไอ้เหี้ยกับดักชั้นสองกูกันไม่ได้บ้าไปแล้ว อ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่นาชี้ดีกว่าทุกคนว้าวว้าว ว้าว <laughs> สวยสวยส ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยไม่ให้ลงไม่ให้ลง
Bye, have a great time.
สวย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 อ่านะ ไอ้ภูมินี่มันไอ้ภูมินี่มัน มันแค้นเรามากๆดูทรงแล้ว อ้าว โอ้ไอ้เหี้ยเหี้ยเกินอันนี้เหี้ยหนักมากโอ้ my god ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันใช่เหรอวะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ